Amarin Tiwi.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ หลังวันหวยออกยังมาทำงานกันครบเลย
<laughs> แปลว่าอะไร คุณต้องการจะสื่อว่าอะไร
โอ้ยเข้าใจตรงกันนะวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม
อืม
2567 แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคึกคักกันไหมเมื่อวานนี้
ครับ อืม
หลังจากดูถ่ายทอดสดทางอมรินทร์ทีวีไปแล้ว ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่
เออ <laughs> มันเฉียดอ่ะ
เนาะชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชมงวดหน้าค่อยว่ากันแต่เฮ้ยวันเนี้ย
เออ ครับ ทำไม
พี่กิ้งนั่งตรงเนี้ย
ทำไม
เออ
มันจะเป็นไรป่ะ
คะ
เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าเดี๋ยว 7 โมงพี่กิ้งขยับไปนั่งตรงนู้นอันนี้มันเป็นเก้าอี้ผอ.เขาอะ
อุ๊ย
อุ้ย
ไม่ได้นะ คุณไปซื้อตัวใหม่เลย
นั่งทับที่เหรอ โอ
ไป้ซื้อตัวใหม่มาคืนเขา
เอาแล้ววันนี้จะเป็นเรื่องหรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมมารอติดตามได้เลยนะคะ
ค่ะ
อืม
เก้าอี้ผอ.มันเป็นเก้าอี้วิเศษเป็นเก้าอี้หรูครูห้ามนั่งเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ายังไงเข้าไปโหวตกันก่อนได้เลยนะคะ34
อืม
HD Application ค่ะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นะคะทุกค่ำเลยคุณผู้ชมหลังจบทุบโต๊ะข่าวนะคะถ้าเกิดว่าใครติดตามคอละครสามีสีทองจะรู้เลยว่ากำลังถึงตอนที่สนุกเลยค่ะ
ครับ อืม
แหม่ชีวิตคู่เนาะพยายามที่จะหาทางออกกันแล้วนะคะสำหรับคุณเจียดชอบจังเลยข่มเมียเนี่ยส่วนทางครอบครัวนี้เมียน้อยก็ไม่เลิกนี่ถึงขั้นเมียหลวงต้องจ้างกันแล้วนะคะคุณผู้ชมกำลังเข้มข้นเลยรอติดตามได้คืนนี้นีราเขาตัดสินใจบอกความจริงกับสามีแล้วนะคะว่าผู้ชายแปลกหน้าที่เข้ามาอยู่ในบ้านไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกคุณผู้ชมรอติดตามได้เลยสามีสีทองคืนนี้หลังจบทุบโต๊ะข่าว
อืม
3:45 น.ค่ะส่วนอีกหนึ่งโครงการภายใน34 HD App อันนี้ก็อยากชวนโหวตเหมือนกันนะคะคนหล่อขอทำดีคนนี้เป็นของคุณนะเข้าไปโหวตได้เลยวันหนึ่งเขาให้กดโหวตได้กี่ครั้งอ่ะพี่กิ้งอยากกดตลอดเวลาเลยอ่ะพี่บอล
อืม อืม
เพราะว่าแต่ละคนนะเป็นคนหล่อที่เราก็ติดตามอยู่แล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมเข้าไปโหวตได้เลยกับภารกิจคนหล่อต้องรักแบบไหนถึงจะได้ใจคุณเขาไม่ได้ให้โหวตกันธรรมดานะคะเพราะว่าเขาแจกโทรศัพท์มือถือค่ะ
ครับ โอ
Samsung Galaxy S24 Ultra
้
เพิ่งมาออกใหม่เลยปะ
ใช
ใช่ไหม่ ตัวล่าสุดเลยอ่ะแจกต้อง2เครื่องเนี่ย2 เครื่องเนี่ยเกือบแสนแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีของรางวัลสุดพิเศษจากสุดสัปดาห์อีก4รางวัลด้วยเข้าไปโหลดเข้าไปโหวตได้เลยฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะใครจะรู้ว่าโหวตเล่นๆกดสนุกสนุกอาจจะได้
อืม อืม
Samsung Galaxy Ultra ไปฟรีๆก็ได้นะคะ
อืม
S24 เนี่ยเครื่องใหม่ล่าสุดเลย
เราก็มีสิทธิ์ใช่ไหมพี่กริ้ง
มี AI ด้วย ไม่
เอาเหรอ
เราหมดสิทธิ์
เรามีสิทธิ์โหวต
อ้าว
สิทธิพิเศษแบบนี้
อย่างเดียว
<laughs> มีสำหรับคุณผู้ชมเท่านั้น
เราเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ
คิดว่าไม่ถูกหวยแล้วเนี่ยอาจจะมีลุ้นอันนี้บ้าง
<laughs>
เอาอย่างนี้
ก็ไม่มีอีก
เออ
ต่อให้พี่กิ้งกดโหวตถ้าเกิดว่าได้รางวัลขอสละสิทธิ์
ทำไม
ขอไปใช้ชีวิตกับหนุ่มๆด้านหลังสักวันได้ไหม
อันนั้นน่าจะยากกว่า
เอาเหรอ
เออพี่ต้องถามความเต็มใจน้องๆนิดนึง
ค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
เออ
เขาจะเจอภาคผู้เฒ่ากันน่ะ
เดี๋ยวก็เจอข้อหากันไปกลับมาตรงนี้หน่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวถามคุณผู้ชมพี่บอลพี่กริ้งหน่อยเวลารถชนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันต้องชนหนักขนาดไหน
ครับ อืม
โอ้
เราถึงจะเอาเข้าอู่ไปซ่อม
ต้องยับอะนะ
โอ้เอาเข้าจริงแค่สีถลอกก็เอาเข้าอู่แล้วพี่บีอืม
โอ้ ชนนิดชนหน่อยบางทีเราไม่ได้แล้วต้องออกไปซ่อมแล้วนะคะแต่ไม่ใช่กับรถคันนี้ค่ะชนหนักแค่ไหนก็ยังไหวอยู่
ใช่ อืม อืม
ชีวิตไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วร้อนเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวกลับมาบ้านเราก็ร้อนเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมท่าทางจะร้อนยาวไปจนถึงสงกรานต์เลยเพราะว่านู่นพ่อใหญ
อืม อืม่
ทักษิณค่ะออนทัวร์เชียงใหม่เป็นวันสุดท้ายเมื่อวานนี้
อุ๊ย ไม่มีเปลือกดามคอด้วยวันนี้
แล้วประกาศกร้าวเลยนะใครไม่ชอบก็ต่างคนต่างอยู่จ้ะ
อืม
ดราม่าก็คือดราม่าดราม่าแปลว่าเรื่องไม่จริงจบโอเคไหมครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ที่แลบของแบรนด์เราค้นคว้าและวิจัยอย่างเต็มที่ และมั่นใจว่ามีคาโนซีนอยู่ในแบรนด์ทุกขวด แบรนด์มีคาโนซีน
แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมสมุนไพร1ขวดละ33 บาทถึง 23 มีนาคมนี้หรือสั่งเลยที่7 Delivery
แดดแรงก็ไม่กลัว
อยากออกไปสนุกข้างนอก แต่ไม่อยากทากันแดดเหนียวหนักๆไม่ต้องกังวลแล้ว สูตรใหม่วาสลินกลูต้าไฮยา SPF 50 ผสานพลังกลูต้าไฮยาท้าลองเซรั่มกันแดดแตกตัวเป็นน้ำ เพื่อผิว glow ดูกระจ่างใสขั้นสุด ใหม่วาสลิน
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
อมริน Baby and Kids Fair สินค้าลดแรงเพื่อแม่ลูกครบจบในที่เดียว พบกิจกรรมดีๆ ฟรีทุกวันสนุกกันทั้งครอบครัว แข่งคลานดุกดิก แข่งเดินต่อแตะ ฟังเสวนาห้องเรียนพ่อแม่ เวิร์กช็อปเพื่อเจ้าตัวเล็กช็อป 9 วันเต็มวันที่ 23-31 มีนาคมนี้ไบเทคบางนา โทร 085 661 4629 จัดพร้อมบ้านและสวนแฟร์เซเล็ก
งานอมรินทร์เบบี้แอนด์
ใหม่ Roller Coaster Corn
ข้าวโพดตรงไหนอ่ะนี่มันคนจะชัด
ข้าวโพดโพดข้าวโพดจริงๆทรงแท่งด้วย
คน
Roller Coaster Corn ขนมข้าวโพดทรงแท่งกลิ่นข้าวโพดย่างอร่อยโพดโพด
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
KFC เสนอ All in One Bucket พบกับวิงแซบ4 ชิ้น ไก่ทอด 5 ชิ้น เฟรนช์ฟรายส์และมันบด จัดเต็มขนาดนี้ใครๆก็อิน All in One Bucket เพียง 299 บาท ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 เลขที่ออก 997 626 997 626 ฝ่ายครั้งนะคะ
ไม่อยากฟัง
รางวัลที่ 1 งวดวันที่
พอ พอฟังกี่ครั้งก็สะเทือนใจ โอ้ขอปิดหูไว้ก่อนคุณผู้ชม โอ้อะไรก็ไม่รู้
นี่แล้วคือเลขที่ออกมานะดิฉันดูใน Facebook ส่วนตัวนะ มีคนเฉียดรางวัลที่หนึ่งหลายคนมากเลยอ่ะ
โอ้โห
คุณผู้ชม
เอาเข้าจริงนะ พี่บอลน่ะเวลาซื้อเนี่ยจะซื้อเลขในใจตลอดเวลา แต่ว่าเลขหน้าของพี่บอลเนี่ยที่มันตรงกันทุกครั้งเลย
ค่ะ
574 แล้วคุณดูเลขหน้าออกอะไร
โอ้เฉียดอีกแล้ว
เห็นไหม
โอ้